สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับอ่าเผลอๆแป๊บๆก็เลยกลางเดือนมาแล้วนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นัดสุดสัปดาห์นัดที่ ยี่สิบเก้า จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผลปรากฏว่าเป็นไปตามคาดน้อยนึงนะครับ เอ่ออาร์เซนอลนะครับ ก็เก็บ สาม แต้มในแมตช์ดาร์บี้แมตช์เมืองลอนดอนลงไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มีชัยต่อเชลซีครับ ก็ทำให้ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยเหลือ สิบสอง แต้มนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ สี่ นัดนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ในขณะที่ฟอร์มลิเวอร์พูลไม่ปังเลยครับ เมื่อวันก่อนนี้ชิงคาราบาวครับ ก็แพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป หนึ่งประตูต่อสอง แบบเล่นไม่เป็นเกมเลย เล่นไม่เขาเรียกว่าอะไรอะโยนซะมากกว่า โดยเฉพาะน้องคาริเออร์ครับ คาริเออร์ก็ยังฟอร์มไม่ปังครับ แต่ว่าเซฟได้อยู่ ก็คะแนนทางกูรูหลายๆสำนักให้คะแนน เจ็ด ขึ้น แต่แอดมินให้ให้ห้า เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เมื่อมาถึงเท้าคาริเออร์ในครึ่งแรก อ่า นับได้อยู่ประมาณ สิบห้า ครั้งโยนตลอดเลย จะไปโยนทำไมเล่า เพราะว่าถ้าโยนเนี่ยมันสู้สู้นิวคาสเซิลไม่ได้หรอก ในสถิติถึงแม้ว่า ห้า นัดล่าสุดเนี่ยในพรีเมียร์ลีกจะชนะนิวคาสเซิลมา สี่ ครั้งก็ตาม เสมอ หนึ่ง ครั้ง ไม่สามารถที่จะไปโยนกับนิวคาสเซิลได้ให้เล่นไปตามเกมของลิเวอร์พูล ก็คือต่อบอลเคาะเคาะเคาะแล้วก็ไล่บีบไล่ press ไม่ทำนะทำเหมือนกับว่าเออโยนแล้วก็ไปเล่นเหมือนบอลอ่าบอลเข้าทรงเลยบอลเข้าทรงโยนไปโยนมาเหมือนบอลสมัยเก่าเลยก็ทำให้แพ้ต่อนิวคาสเซิลไปในที่สุด หนึ่งประตูต่อสอง ทำให้นิวคาสเซิลคว้าแชมป์ไปได้ในรอบ เจ็ดสิบ ปี แชมป์อะไรต่างๆก็ช่างเหอะ แต่ว่านิวคาสเซิลทำได้ครับ เจ็ดสิบ ปี ก็ดีใจด้วยครับ ก็มาโฟกัส ห้า นัดล่าสุดลุ้นแชมป์นะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ผ่านไปในนัดสุดสัปดาห์นี่ลิเวอร์พูลไม่มีคิวเตะนะครับ เนื่องจากเตะไปเรียบร้อยแล้วกับแอสตันวิลล่าก่อนหน้านี้ที่พรีเมียร์ลีกให้ไปเตะก่อนในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ที่เสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ในขณะที่อาร์เซนอลก็ยังเตะตามโปรแกรมก็เก็บแต้มได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ต่อเชลซี เชลซีไม่สู้เลยครับเมื่อคืนนี้ถือว่าไม่สู้นะครับ เพราะว่าไม่มีฟอร์มไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะมันตั้งแต่ตัวโค้ชอะมาเลสกานะครับไล่ตั้งแต่เปลี่ยนตัวตัวสุดท้ายมาลาเวียลงไปอ่ะไม่มีไม่สามารถทำอะไรได้เลย มีเล่นดีอยู่คนเดียวคืออากูเลอากูเรย่านะครับไอไอตัวแบ็กซ้ายหัวฟูๆน้องมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่คนเดียว เห็นวิ่งอยู่คนเดียว นอกนั้น เดินเล่นไปตามเกมโอ้ไม่ใช่ทรงเชลซีนะครับ น่าจะไม่ได้อยู่ในแชมเปี้ยนลีกด้วยน่าจะเป็นลงคอนเฟอเรนซ์คัพเหมือนเดิมนั่นแหละก็ดูทรงเชลซีในบันดลแล้วในท้ายที่สุดโอ้ขออภัย ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูล มีช่องว่างจากสิบห้าคะแนนเหลือสิบสองคะแนนนะครับจากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบเก้านัด หลังจากอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลไม่มีแข่งนะครับก็หยุดอยู่ที่ยี่สิบเก้านัด ชนะยี่สิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่เจ็ดสิบแต้มนี่คือลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนอันดับสองที่ไล่มาสาม สามแต้มลดช่องว่างสิบสองแต้มอาร์เซนอลนะครับแข่งยี่สิบเก้าชนะสิบหกเสมอสิบแพ้สามมีอยู่ห้าสิบแปดแต้ม ก็ยังมีสิทธิ์ครับอาร์เซนอลนะครับนัดหน้านี่อาร์เซนอลจะเตะก่อนลิเวอร์พูลนะครับในต้นเดือนเมษายนนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าก็คือตรงกับวันพุธนะฮะตรงกับวันพุธขึ้นต่อวันพุธวันอังคารแล้วเราทำงานมาเสร็จ ก็ตีหนึ่งสี่สิบห้ามาลุ้นอาร์เซนอลกับฟูแล่มก็จะลดเหลือเก้าแต้มได้หรือไม่อาร์เตต้าหวังลึกๆนะครับอาร์เตต้าหลังลึกๆหวังลึกๆในขณะที่ลิเวอร์พูลก็จะเตะในค่ำคืนวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยไปทำงานมาแล้วก็ตีสอง ก็มาแหกขี้ตาดู ลุ้นลิเวอร์พูลว่าจะมีทรงหรือเปล่านะครับกับเอเวอร์ตันนะครับ ก็ แฟนๆลิเวอร์พูลแฟนๆหงส์แดงต้องทำใจนะครับต้องทำใจเพราะว่า เห็นไหมครับผู้บริหารเนี่ยเขามองมองขาดนะครับเขามองว่านักเตะที่อายุเยอะๆสามสิบสองปีเนี่ย มันจะไม่เหมือนเด็กอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจริงๆอืม ก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างแอดมินเนี่ยต้องทำใจ ไว้เผื่อเลยนะครับเจอกับ ดาร์บี้แมตช์ เมอร์ซี่ไซด์อีกแล้ว ใครยอมใครไม่ได้นะครับแต่ตามตามสถิติแล้ว ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นต่ออยู่นะครับเออ ถ้าหากว่าไปโยนไปเมาหมัดไม่ press เหมือนเดิมเนี่ย โดนโดนอีกนั่นแหละดูละเอเวอร์ตันเขา เขาชอบเลยอะไรประมาณนี้ นี่คือ หลังจากอ่า FIFA Day ก็จะมาเจอสองแมตช์นี้แหละครับลิเวอร์พูลจะพบกับเอเวอร์ตันในเตะหลังเตะหลังอาร์เซนอลนะครับหากอาร์เซนอลไม่สะดุดโอ้โหสนุกเลยอะฮะ ก็หวังว่าอาร์เซนอลคงไม่สะดุดหรอกเพราะว่าเล่นในอิมิเรตสเตเดียม น่าจะเอาชนะฟูลแลมได้ไม่ยากนะครับ ลิเวอร์พูลก็จะไปต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ก็คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านได้นะคิดว่านะแต่ว่าทำใจไว้เผื่อบ้าง หลังจากนั้นวันเสาร์ที่ห้านะครับวันเสาร์ที่ห้าเมษายน ลิเวอร์พูลจะพบกับฟูลแลมนะครับไปเยือนนะครับ ไปเยือน ส่วนอาร์เซนอลก็จะไปเยือนกูดิสันพาร์คนะครับ ที่ กูดิสันพาร์คเอเวอร์ตันนะครับ เนี่ยก็อีกสองนัดนะครับในห้านัดที่เหลือนะครับ ในห้านัดที่เหลือนี่ลุ้นสองนัดนี้ด้วยอ่ายังยังยังไม่ฟันธงนะครับยังไม่ฟันธง แล้วก็หลังจากนั้น ลิเวอร์พูลก็จะไปเยือนเวสต์แฮมในแมตช์ต่อไปนี่คือในแมตช์ที่สามสิบสองนะครับอ่า ก็เดี๋ยวแอดมินก็จะนำเอาห้านัดล่าสุด ต่อไปมาโฟกัสอีกทีหนึ่งนะครับ จนกว่าใครจะได้แชมป์นะฮะโค้งสุดท้ายแล้วครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับ แต่ดูตามทรงแล้ว <laughs> ลิเวอร์พูลต้องทำใจนะครับแฟนๆหงแดงต้องทำใจนิดหนึ่งต้องเผื่อใจมันจะอย่าว่าทำใจแล้วเผื่อใจเลยรวมทั้งแอดมินด้วยนะว่าแหม ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็ฟอร์มมันมาอย่างนี้แล้วอะไรประมาณนี้ โอเคครับผม รอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับจนกว่าใครจะได้แชมป์นะครับยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะตามนี้ครับผมสวัสดีครับ